โอเค ทุกคนสวัสดีค่ะ อ่ะปามาทำคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเห็นคอมเมนต์หลายคนเลย เออ จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสาม สี่ ห้า หก เยอะเลยนะคะ อ่า คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่าอยากให้ทำคลิปแบบอัปเดตชีวิตน้องแบมหน่อย รู้สึกเป็นห่วงน้องนะคะ อยากรู้ว่าตอนนี้น้องแบบเซ็นสัญญากับค่ายไหนหรือยัง หรือว่ายังไงอยู่เกาหลีอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะก็เลยแบบอ่ะโอเค ดูทุกคนดูกังวลกับแบมมากเป็นพิเศษเลยนะคะปอก็เลยมาทำคลิปนี้เนาะ เอาจริงข่าวเรื่องน้องเซ็นสัญญาอะไรเนี่ยนะคะ ก็มันก็มีมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะคะ ที่แบบกัดไม่ต่อสัญญาเนาะ ที่ว่าน้องแบมกำลังคุยกับทางค่ายค่ายหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ยังไม่มีอะไร confirm ออกมาชัดเจนว่าน้องเซ็นไหมนะคะ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีเนาะ อ่า เอาจริงๆแล้ว ปอยก็รู้สึกเป็นห่วงน้องเหมือนกันนะ อืม ช่วงแรกๆเลยที่แบบ พอยที่ปอยเศร้าเสียใจที่มาร์กจะกลับอเมริกาหนึ่งแหละ เพราะปอยรู้สึกห่วงน้องแบมด้วย หลายคนก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกันนะ ปอยรู้สึกว่าอย่างนั้น ที่แบบเป็นห่วงน้อง เพราะว่า เอ่อ คนพี่จะไม่อยู่ด้วยแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ก็แบบเป็นห่วง ปอยเองก็เป็นเหมือนกัน <laughs> แบบดราม่าเลยแหละค่ะ แบบ รู้สึกห่วงอะไรเงี้ย คนพี่ไม่อยู่แล้วน้องจะอยู่ยังไง นะคะ คือลึกๆปอก็รู้แหละว่าน้องเก่งนะ น้องเข้มแข็งไม่งั้นน้องไม่สามารถไปอยู่ที่โน่นได้ตั้งแต่อายุสิบสามหรอกนะคะ ไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษา ทั้งที่ตอนนั้นอายุแค่สิบสามขวบ แล้วก็ ตอนนั้นคือแบบภาษาเกาหลีก็ไม่ได้ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ คือเด็กอายุสิบสามอะค่ะ อืม ต้องเก่งขนาดไหนนะอะไรเงี้ยนะคะ ลึกๆก็รู้แหละว่าน้องเก่งพอตัวน้องเข้มแข็ง แต่มันก็อดห่วงไม่ได้ หัวอกคนเป็นแม่เนาะ เออ คือปอเข้าใจเลยว่าแบบมันเป็นห่วงนะคะ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันก็ยังไม่มีอะไร confirm ว่าน้องต่อสัญญาไหมนะคะ แต่เอาจริงนะ แต่ถ้าคิดในอีกแง่หนึ่งน่ะ ปอกลับรู้สึกว่า ไม่ คือรู้สึกว่ายังไงน้องก็ไม่หายไปหรอกนะคะ คือแล้วยิ่งออกมาอิสระยังไม่มีค่ายแบบเนี้ย การติดต่องานอะไรยิ่งจะง่าย ปอรู้สึกว่าเราควรเตรียมเงินไว้เยอะๆเพื่อ support น้องอะ เอาจริงๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ปอยมั่นใจมากก็คือปอยรู้สึกว่า น้องน่าจะวางแผนเรื่องนี้ มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ มัน มันไม่ใช่เรื่องที่กระทันหันในชีวิตหรอก อย่างพี่มาร์กอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าจะเตรียมตัวมาอย่างดีเนาะ คือหมายถึงว่าเขาก็เปิดช่อง YouTube ไว้ เขาบินกลับอเมริกาตอนนั้นเขาก็ไปทำเพลงนะคะ One in a Million อะเนาะ ที่จะปล่อยเดือนกุมภา แล้วก็เขาก็ไปสร้างห้องเพื่อ stream เกมโน่นนี่นั่น แปลว่าคือเขาก็ผ่านการคุยผ่านการวางวางแผนอะไรต่างๆมาพอสมควร ซึ่ง แบมอ่ะปอก็มองว่าน้องจะต้องเตรียมตัวอะไรเพื่อรองรับตรงนี้ไว้พอสมควร เพียงแต่ว่าน้องอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วในส่วนในเรื่องของงานอะไรต่างๆอ่ะปอย ปอยไม่ห่วงตรงนี้เลยนะ ปอยไม่ห่วงเพราะปอยรู้สึกว่ายังไงน้องก็มีงานแน่นอน ไม่ว่าจะมีค่ายหรือไม่มีปอยรู้สึกว่าน้องมีแน่นอนนะคะ ยังไงทั้งงานที่ไทยหรือว่าแม้แต่ที่เกาหลีเองปอก็รู้สึกว่าน้องจะต้องมี เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอเวลาอีกสักนิดนึงที่ ให้น้องออกมาพูดหรือว่าให้แบบอะไรมันลงตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปอยคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า เด็กๆน่าจะอยากแบบพักผ่อนกันก่อนหรือเปล่า เพราะว่าช่วงเจ็ดปีที่เดบิวต์มาเนี่ยก็คือ จริงๆทำงานหนักตลอดเลยนะ <laughs> ยิ่งแบมอ่ะคือวิ่งงานที่ไทยที่อะไรด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะลองพักผ่อนก่อน หรือไม่น้องก็อาจจะซุ่มทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างเพื่อพวกเราอยู่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เนาะ ที่แน่ๆน่ะอาจจะช่วยพี่มาร์คทำช่อง YouTube อยู่ก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้ขี้ชิปนะคะทุกคน <laughs> ใช้ skill การเกานิดนึงนะคะ เออประมาณนี้นะคะ ก็เป็นห่วงแหละ แต่ปอยลึกๆก็อย่างที่บอกว่าปอยรู้สึก ก็มั่นใจว่าน้องสามารถที่จะแบบอยู่ได้แน่นอนที่สำคัญคือคนคนพี่กับอเมริกาก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ติดต่อกันเนาะทุกคนเนาะ <laughs> และอีกอย่างหนึ่ง member ที่เหลือก็ยังอยู่ที่เกาหลีกันนะคะอ่ายุกยอมก็ยังอยู่นะ เพื่อนมดของน้องแบมก็ยังอยู่ปอยเชื่อว่ายังไงเขาก็ไม่ทิ้งกันหรอกนะคะอืมหรือว่าถ้าเวลาน้องเหงาอ่ะน้องก็แค่แบบเออ call หาคุณพี่ หรือดีไม่ดีนะคะ วันที่พี่มาร์กลับอเมริกาน้องอาจจะกลับด้วยก็ได้นะคะ เรามารอลุ้นกันดีกว่าค่ะ คือเราคือปอยเหนื่อยกับการวิตกจริตมากเกินไปแล้ว จนปอยรู้สึกว่าเออหยุดก่อน เราควรใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้ แต่ที่แน่ๆปอยเชื่อว่ายังไงแบมก็ยังต้องทำงานในวงการต่อไปนะคะ น้องน่าจะซุ่มทำอะไรสักอย่างอยู่แหละปอเข้าใจแหละว่าเป็นห่วงคือปอก็ห่วงน้องเหมือนกัน แต่ลึกๆปอก็เชื่อมั่นว่าน้องอยู่ได้แน่ๆนะคะ น้องเก่งนะคะ น้องเก่งแล้ว แล้วก็คือแบบ member เขาไม่ทิ้งกันแน่นอนนะคะ ทุกคน เราก็นี่แหละรอเวลาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวน้องก็ ออกมาทำนู่นนี่นั่น แบมยิ่งชอบเซอร์ไพรส์อยู่นะคะ เราก็แบบมามารอไปด้วยกันนี่แหละ น้องรู้แหละว่าพวกเรารัก แล้วก็อันนี้น้องที่ผ่านมาน้องก็พยายามแสดงให้เห็นว่าน้องแบบอยู่ได้น้องเข้มแข็งขนาดไหน พยายามมาเล่นกับพวกเรามากขึ้น จริง ๆ ถ้าจะมองอีกแง่หนึ่งอ่ะมันก็จุดจบของบางเรื่อง มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของบางอย่างจริง ๆนะคะ เรื่องนี้ก็เหมือนกันเพราะเชื่อว่าน้องจะได้อิสระในชีวิต แล้วก็ได้ทำอะไรที่มันเป็นตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่แค่น้องแบมนะคะ หมายถึงทุกคนเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ให้เวลาน้องพักไปก่อนเนาะ อืมเราก็นี่แหละรอไปด้วยกันค่ะ ก็เป็นห่วง ก็ถ้าจะบอกว่าไม่ต้องห่วงมันก็ห้ามไม่ได้แหละ ความเป็นห่วง เพราะบอยเองก็เป็นห่วงน้องเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวน้องเหมือนกันนะคะว่าน้องไม่ปล่อยให้ชีวิตตัวเองแย่แน่นอนปอยเชื่อว่าน้องวางแผนชีวิตมาดีมากพอ น้องเป็นคนที่คิดอะไรเป็น step เสมอ โดยเฉพาะกับเรื่องของชีวิตการใช้ชีวิตต่างๆ เพราะฉะนั้น ก็ใช้ความเชื่อมั่นที่เรามีในตัวน้องอะค่ะ เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นตัวดึงเรา <laughs> เป็นตัว support หัวใจเราว่ายังไง น้องจะต้องพาชีวิตตัวเองไปในทิศทางที่ดีแน่นอน ปอยเชื่ออย่างนั้นนะคะ รอเวลาค่ะทุกคน รอให้น้องหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวน้องก็กลับมาเนาะแม่ๆเนาะนะคะ คลิปนี้ปอยลาไปแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ